สวัสดีครับพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งครับกับผมสุกฤต
สวัสดีค่ะ
สุแนรัตนาพรครับ
และดิฉันพัชรีวงชาลีค่ะพบกับเรารอบนี้เป็นรอบของเพลงเร็วค่ะ
ใช่แล้วครับหลังจากที่ในรอบที่แล้วนะครับเราได้สัมผัสกับบทเพลงที่ช้าๆแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นเสน่ห์ของเพลงไทยลูกทุ่งได้เป็นอย่างดีในรอบนี้เราจะมาเจอเจอกับเขาเขาอีกครั้งในรอบของเพลงเร็วครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณสุกฤตคะรู้สึกว่าอาชีวศึกษาแต่ละจังหวัดนะคะงัดเอาความสามารถมาประชันกันอย่างไม่มีใครยอมแพ้ใครกันเลยทีเดียว
ครับ ใช่แล้วครับ
นะคะแต่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีค่ะว่าอาชีวศึกษาจังหวัดใดจะสามารถผ่านรอบคัดเลือกในวันนี้นะคะเพื่อก้าวเข้าสู่เวทีในรอบการชิงชนะเลิศในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆทีมเลยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับความสนุกสุดเหวี่ยงกับนักร้องหนุ่มโขงสีปูนมูลสีครามแห่งเมืองดอกบัวงามนามบีมวัชระนามภักดีจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีตัวแทนจากอสจอุบลราชธานีครับ
วันนี้เขาจะมาพร้อมกับบทเพลงที่มีชื่อว่าคุณได้แต่ใดมาต้นฉบับโดยคุณก๊อตจักรพันธ์พร้อมจินตลีลาสุดตระการตาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีตัวแทนจากอสจอุบลราชธานีค่ะ
ขอเสียงปรบมือสุดๆนะครั
สวัสดีจักบาทเลยค่ะ
บ
ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา เป็นส่วนผสมของแม่และพ่อ หรือการปั่นหล่อจากเทวดาแค่แวบเดียวที่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอไปครอง ผิวนวลผ่องสายตามองและเบิกบาน มีเสียงหวานให้หูได้ยินแล้วยิ้มยอ ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสด้วยการมองก็ยังแต่ต้องได้ถึงความใช่ไหลเกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่น ขอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใคร รู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอปฏิโทอปฏิโท สวยจริงๆคนดีอยากทราบวันนี้ใครเนาะเป็นคู่บุญ ยังพอมีที่ยืนหรือไม่ นอกชานหัวใจเพื่อผมมีสิทธิ์ลุ้น ส่งยิ้มมาสมัครจริงใจคุณเพื่อผมมีบุญได้รับจากคุณมาครอง อาเดนเซอร์ขอเสียงหน่อยครับ ผิวนวลผ่องให้สายตามองแล้วเบิกบาน มีเสียงหวานให้หูได้ยินเรายิ้มยอ ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทอง นี่ขนาดสัมผัสในการมองก็ยังแต่ต้องได้ถึงความใช่ไหล เกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่น ขอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใคร รู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณเกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่น ขอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใคร รู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ อปฏิโทอปฏิโท